เหนื่อยเนาะแม่ก็เหนื่อยนะอย่างคราว3 ครั้งที่แล้วอ่ะถ้าบอกอย่างเงี้ยเดี๋ยวจะตกเก้าอี้บ้างล่ะเดี๋ยวจะช็อกกันบ้างล่ะถ้าเห็นข่าวที่เขาจะแถลงอ่ะคุณแม่ก็ให้ลูกชายไปให้พี่ต่อยไปต่อยก็บอกไม่เห็นมีอะไรเลยคุณแม่ <laughs> ก็เดิมๆอ่ะ
อืม ครับ
เดิมๆอ่ะคือหลักฐานเขาเนี่ยนะมันไม่ได้ชัดเจนถ้าคุณมาพูดเปิดเผยว่าเป็นการฆาตกรรมแล้วมันฆาตกรรมด้วยวิธีไหนล่ะคุณแม่รำคาญเนี่ยรำคาญอัจฉริยะมันจะไปขุดนู่นขุดนี่มันพูดอะไรก็ไม่รู้มันไม่เห็นมีหลักฐานที่แท้จริงเลยอ่ะเขาไม่มีหยุดหรอกคุณแม่ว่านะเขาไม่มีหยุดชาตินี้ไม่มีหยุดถ้ามันยัง
ครับ
ตำรวจยังสรุปไม่ตรงใจเขาเนี่ยเขาไม่หยุดหรือไม่ก็อาจจะเป็น วาระสุดท้ายของเขาแล้ว <laughs> คือเขาไม่มีอะไรจะสู้แล้วไงหัวชนฝาแล้ววิ่งหัวชนฝาแล้วมันมีเกมเล่นมันมีเกมจริงๆมีคนอยู่เบื้องหลังจริงๆไม่อย่างนั้นเนี่ยอัจฉริยะจะไม่มีเกมเล่นเรื่อยๆอย่างนี้หรอกถ้าประเด็นของแซนเนี่ยมันก็มีหลายคนพูดว่าเขามุ่งมั่นอยู่กับแซนคนเดียวเลยเพราะเขาจะต้องการเงินไง
ครับ หมายถึงหมาย
เพราะแซนรวยที่สุดในกลุ่มนะแซนก็รู้ทันแฟนเขาก็ฉลาดไงเขาก็ดึงเกมไปทางไหนเขาไปด้วยอ่ะถ้ามันโจ่งแจ้งอย่างนี้เนี่ยแฟนเขาไม่ให้หรอกนะเงินอ่ะเอาพูดกันตามตรงที่อะไรอีก
คลิปที่นำมาเปิดเผยเขาก็ยืนยันว่าเนี่ยคือร่างคือศพของแตงโมแต่เราไม่รู้ว่านั้นน่ะคือแตงโมจริงหรือเปล่า
มันไม่เห็นหน้าคุณแม่ก็เห็นภาพแต่ไม่เห็นหน้าแล้วก็มันเป็นภาพที่มัวมัวมันก็เป็นรอยแบบขีดขีดแต่เราก็ไม่รู้ว่าศพใครเพราะว่าการที่จะเอาศพน้องโมออกมาเนี่ยต้องขออนุญาตคุณแม่น้องโมเป็นทรัพย์ของคุณแม่ก็ต้องขออนุญาตคุณแม่สิคุณจะเอาลูกฉันไปทำอะไรอ่ะบอกฉันหน่อย
อืม
ฉันก็จะอนุญาตแต่ไม่ใช่คุณขโมยออกมาคุณขโมยออกมาคุณทำให้ใครคุณทำให้ตำรวจหรอหรือคุณทำให้ตัวเองมันไม่มีเหตุผลไง แล้วคุณมาออกข่าวเนี่ยคุณพูดอย่างเงี้ย คุณพูดเข้าข้างตัวเองหรือเข้าข้างตำรวจยังงงๆอยู่นะ
ครับ
ที่คุณมาแถลงข่าวแบบนี้ว่าน้องโมโดนนั่นโดนนี่มีการเอาศพออกมาเนี่ยคุณพูดให้ใครอ่ะคุณให้ใครได้ดีหรือให้ตัวคุณเองได้ดีโอ้ยถ้าเป็นฆาตกรรมคุณแม่ก็ไม่ยอมสิคุณแม่ก็ไม่ยอมแล้วต้องเอาเข้าคุกให้ได้คุณแม่ต้องเจอตัวฆาตกรรมด้วยฆาตกรด้วยคุณแม่ไม่ยอมหรอก
อืม